ขั้นต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้ shortcut key นะครับ shortcut key ก็คือว่าถ้าเราต้องการจะนำเลเซอร์ขึ้นมาใช้ ก็ให้เรากดปุ่ม Ctrl L ครับก็คือเลเซอร์เห็นไหมครับ ตัว cursor เราก็จะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์สามารถชี้จุดสำคัญสำคัญได้ หรือถ้าต้องการจะเขียนข้อความนะครับ ก็ใช้คำสั่ง Ctrl P ครับ นะครับเราก็จะสามารถเขียนข้อความหรือเน้นจุดสำคัญสำคัญได้ และถ้าเราต้องการลบ รอยปากกาหรือรอยเขียนออกนะครับ ให้กด Ctrl E ครับ นะครับ มาจาก Eraser นะครับ ก็จะมีตัวเมาส์แล้วจะเป็นยางลบก็สามารถลบได้นะครับ หรือถ้าต้องการที่จะพักหน้าจอให้เป็นสีดำก็กดตัว B ครับ นะครับ จอก็จะเป็นสีดำแล้วก็กดปุ่มใดๆนะครับ ก็จะกลับมาเป็นปกติ ถ้าต้องการพักหน้าจอสีขาวก็กดตัว W ครับ ที่ย่อมาจากไว้ครับโอเคนะครับ หน้าจอพักก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ก็คือการใช้คำสั่งลัดในส่วนของ powerpoint ครับ